สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมพรีวิวของ Xiaomi Redmi Note ห้า นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟน mid range อีกรุ่นที่กระแสตอบรับน่าจะดีเกินคาดนะครับ กับสเปคที่น่าสนใจทีเดียว โดยโมเดลที่วางจำหน่ายในไทยเนี่ยก็หน้าจอ ห้าจุดเก้าเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus เช่นเดียวกับ Redmi ห้า Plus นะครับ ด้านสเปคก็มาพร้อมกับ Snapdragon หกสามหก แรมจะมี สอง รุ่นย่อยก็คือ แรม สาม นะครับ รอม สามสิบสอง แล้วก็ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ก็มาดูตัวจริงกันนะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอนะครับ ขนาดที่ หก นิ้วนะครับ จะเห็นว่าการแสดงผลก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มีกล้องหน้าด้านบน แล้วก็ไม่มีปุ่มด้านล่างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Redmi ห้า Plus นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ช่องหูฟังกับลำโพงหลักนะครับ ช่องใส่ซิมอยู่ด้านข้างนะครับ เช่นเดียวกับ ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่ม volume ต่างๆ สำหรับบอดี้ด้านหลังก็จะเป็นบอดี้โลหะทั้งหมดนะครับ โดยบอดี้จะมี สาม สีก็คือสีฟ้าอย่างที่เห็นนะครับ สีทองแล้วก็สีดำนะครับ ด้านหลังก็จะมี จุดสแกนลายนิ้วมือนะครับ มีกล้องคู่นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ built-in อยู่ด้านในเป็นความจุที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ก็มาพร้อมกับ อี เอ็ม ยู ไอ นะไม่ใช่ อี เอ็ม ยู ไอ เป็น MIUI นะครับ เก้าจุดห้า ก็คือเป็นรันบน Android แปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างเกือบล่าสุดละนะครับ interface ก็อย่างที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็จะเป็น MIUI นะครับ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างจะง่ายเหมือนกัน ก็จะมีเมนูตั้งค่าต่างๆก็ตั้งครบนะครับ แล้วก็มี ฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะ หลากหลายทีเดียวนะครับ ก็จะมีเมนูตั้งค่าเพิ่มเติมต่างๆนะครับ สมมุติใช้หูฟังของ Xiaomi ก็จะมีเป็น preset หูฟังมาให้ด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของมือถือนะครับ ก็ เรียกว่าจัดเต็มทีเดียวนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วด้วย อันนี้คนที่เคยใช้ Xiaomi มาก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นอื่นมากนักนะครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยก็มาพร้อมกับความละเอียดที่อ่าน่าจะเป็นสิบ น่าจะเป็นสิบหกล้านถ้าจะไม่ผิดนะ ก็จำจำรายละเอียด รวมๆไม่ได้อะไม่เป็นไรนะครับ โดยตัวกล้องเนี่ยก็เป็นอ่าเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ อ๋อกล้องมาซ้อมสิบสองล้านนะครับ ตัวนี้ สิบสอง ล้าน ก็เป็นเซ็นเซอร์ใหม่ที่น่าจะรองรับการใช้งานทั่วๆไปได้ดีนะครับ ก็จะมีโหมดการถ่ายภาพที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีวิดีโอถ่ายได้ Full เอช ดี นะครับ มี Portrait Mode มี พาโนรามาต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวนี้อันนี้จะเป็นโหมดสำหรับถ่ายโหมดโปรนะครับ หลักๆก็ไว้ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ได้มีเป็นเทคโนโลยีที่ สูงมากนะครับ ของจริงน่าจะอยู่บน Mi Mix ทู เอส นะครับ ที่เขาจัดเต็มในเรื่องของเอ่อฟีเจอร์ต่างๆครับอันนี้ก็จะมีเป็นโหมดปรับเบลอนะครับ เอาไว้ถ่าย portrait แล้วหน้าชัดหลังเบลอประมาณนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ได้เครื่องเต็มๆแล้วก็มาลองเล่นกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับ Xiaomi นะครับ Redmi Note ห้า ก็เหมาะกับคนที่ กำเงินไว้ก้อนหนึ่งแล้วอยากได้มือถือที่ครบในเครื่องเดียวนะครับ ซื้อทีเดียวก็จบไปแหละประมาณนั้นนะครับ โดยราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ รุ่นแรมสามกิกนะครับ แล้วก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับแรมสี่นะครับ ก็จะวางจำหน่ายผ่าน Shopee นะครับ dealer ทั่วไปแล้วก็บน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เลย ก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นที่คุ้มมากนะครับ ณ เวลานี้นะครับ ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับ